อยู่ในโลกแห่งจุล มังกร ผมจะบอกจุลศิษย์ไปแล้ว นะฮะแต่ว่า โอ้โห โอ้โหอ่านออกจัดเลยนะฮะ เราต้องไปงมมั่วอีกเดียวนะ หลายๆ อี พี มานี้เสียงผมค่อนข้าง ที่จะไม่มีนะฮะไม่มีในเกมเพราะฉะนั้น ผมก็จะ ว่าไงมันก็จะ ใจเย็นดิลูก ใจเย็นใจเย็น ว่า ขอโทษ ก็ เพราะฉะนั้นโอ้ย นี่มันมันมังกรแห่ง เฟรรี่เทล บุญไนแห่ง โอ้ย มังกรตัวนี้ รักเราแล้ว ที่เหลือก็แค่ อ๋อ สั่งยิงนะ แต่ว่า ขอโทษทีนะ ข้ายังไม่มีอ่านให้เจ้าเดี๋ยวข้ามา ข้าเจอสถานที่ที่เรียกว่า ไอเราก็นึกว่าเป็นโบราณสถาน เขาต้องแข่งใจกัน ซึ่งเราจะเอาอ่านมาเนี่ยยากมาก การที่เราจะ มังกรเรานั่งย่อตรงนี้โดยไม่ไปไหนมันก็ อันตรายอยู่เพราะฉะนั้น จะเป็นอิสระ ไปไหนก็ได้ เจ้าไม่ต้องรอข้า ข้าจะทำไงดีวะ เดี๋ยว ถ้าข้ายังไม่มีอะไรเจ้า แล้วอืม แล้วไออ่านมาเนี่ย เรียกร้องจะหลอกข้าเป็น ยังไม่มีบอกจึงฟังเราจะได้เหนือล่ะ สมเหตุสมผล ผมต้องมาหาหินกันแล้วกัน ถ้าตัวนี้มีหมู่บ้านก็ดีสิ มันจะดรอปไปทั่วเลยนะ เอ๊ะสมมตินะถ้าเกิดเราต้องตีมังกร อือ อ่า โคตรแรง แรงไปไหน แล้วพ่อ พ่อก็ยังพยายาม เราต้องไปหาทอนนะ เราก็ต้องทิ้งมังกรตัวนี้ไปก่อน เขาก็ไม่ ไม่อยากจะมองเลย ลาก่อนนะ กลับไปรักษาเจ้าข้าจะไปเอาเจ้ามา โอ้ย ใช่มีซี ไม่ใช้โกเลมแต่ใช้มังกรนะ ก็เห็นอยู่แม่ง damage แรงที่เก่ง เอาขอบ้านหลังนี้นะ นะคุณ เอ็น พี ซี เรียบร้อย เฮ้ยมันเดินมาฟังเองครับอย่ามาพ่นไฟไฟ เอ๊ะตรงนี้น่าสนใจเลย เก็บไว้เก็บหัวใจ เล็กๆน้อยๆจาก คุณ เอ็น พี ซี นะ ต้องการอ่านมาครับมีไหม หรือว่าเนื้ออะไรก็ได้ หนังที่ไม่ใช่เนื้อ มีไหมไม่มีนะ ไม่มีนะแล้วก็ไปกดโดนตัวน้อยเดียว ขอ เอออยากได้หนัง สู้กับมังกรไม่ได้อยู่แล้วนะ อืม ขอเตียงแล้วกันนะ อืม คิดว่าบ้านหลังนี้ ดูเป็นทรง แล้วผมก็คิดว่าการที่เราจะเอาดาบเหล็กไปสู้กับมังกรเนี่ย มันโง่เง่าสักสักสิ้น แต่ว่าเราต้องครับ แมงมุมแน่นอนผมไม่สู้กับแมงมุมยังแน่นอนแล้วก็จะนอนตรงนี้ด้วย อ่าเป็นเช้าสดใส อ้าว ไอเราก็นึกว่าแมงมุม มังกรนี่เอง อืมชาวบ้าน คิดจะ คิดจะเอานี่หรอกโกเลมอยู่นี่นี่หว่ามันก็ไม่ได้ใช้มังกรแทนโกเลมนี่หว่า มีมังกรไฟตรงนี้แหละอ่ะลงตรงนี้ลงตรงนี้ คิดว่ามังกรพวกนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน มันก็จะไม่ทำอะไรเรา ถือว่าระบบยังดีอยู่นะผมไม่ได้ปรับ อันนี้นะ hardcore เพราะว่า เพื่อนๆผมไม่อยู่นะผมทราบไม่ค่อยได้ มันไม่มีคนช่วย ในการจัดการมังกร แต่ในอนาคตข้างหน้าและ อี พี หน้า ไม่แน่ผมเล่นมันแน่นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามังกรกับอะไร ตอนนี้ตอนนี้เราต้อง ไว้ชีวิตมังกรก่อน โอ้อะ แล้วถ้าเกิดเรามีอ่านปุ๊บ เราสามารถขับขี่มังกรได้ เราก็จะเอามังกรสู้กับมังกร แต่ตอนนี้ ขอร้องมีความผู้ดีอะไรให้เรานะ เราไม่ได้เป็นคนปล้นนะ แต่ว่าใช้วิธีให้ ผมเคยคิดนะ ครั้ง ไปไวเกิน ผมก็อยากรู้ว่ามังกรจะมี งั้นเราต้อง ขุดแร่ บ้านนี้เรายังบ้านหลังนี้เรายังไม่เข้า นอนให้มันทรงเดช ลองดูไหม เหมือนจะหนี ไม่ได้ อายุได้อยู่ได้อยู่ อายุได้อยู่ได้ ไอ เออ กระต่ายกระต่าย เฮือมังกรแม่ ไม่มีทางนอกจากต้องใส่ชุดเกราะนะครับ ลองดูไหม อร่อยนะ อ๋อ ตอนนี้อุ้ยตาย ตาย มังกรตาย ก็มันก็ไม่ถึงเท่าไหร่นี่ใช่ไหม ถ้าเราใจสู้จริงๆเดี๋ยวเราเลือกเต็มก่อนผมจะไปล่ามังกรละ เดี๋ยวเราลงไปแลกของจากชาวบ้าน เอ็น พี ซี ผมคิดว่ามังกร ไม่ได้เท่าไหร่นะ เราจะเป็นคนนักล่ามังกรแล้ว โอ้สิบสามพันแล้ว น่าสนใจเยอะ ไอ้ แลกกับเพชรแล้วโอเคได้ ได้ได้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มซอสนะฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องเอาฟาร์มของอย่างอื่น เพื่อที่จะแลก ชาวบ้านธรรมดาแลกไม่ได้หรอ โอเคเราจะฟาร์มของอย่างอื่น นี่ก็แลกไม่ได้นะ แต่มังกรไฟเราอาจจะโดนที่จะตาย นั่นไง เราต้องเจอพวกนี้ ใช่ไหม โอเคก็อาจจะ โอเคสิบอันนะ มันถือว่าเราได้หินไหม นี่แหละ ไม่ต้องแต่นะเป็นมันไม่ว่างกันเลยนะเพราะเกมจะมาผมเลยต้องมาโซโล่เดียว นะสามได้แล้วนะ แต่เสียดายว่ามังกรมันไม่ได้รับของที่ ฉะนั้นดาบเล่มเดียวก็เกินพอ อ่ะ มังกร ตาย มังกรตายแต่ไม่ drop เลยเลยนะ อ๋อ มังกรตายแต่ไม่ drop แสดงว่า เข้าบ้านดีกว่า นอนไปเลย ไปดีกว่า เราต้องออกจากหมู่บ้านนี้ เราต้องไป หาที่ขี่ เฮ้ยพ่อค้าโอ้ย พ่อค้าลงมาดิ จะ drop ก็ให้ drop ถูกที่หน่อยดิ หาแล้วนะชาวบ้าน ที่เหลือก็ดูแลตัวเองกันเนาะ ไอ้พ่อขามันจะลงไหมไม่ลงไม่ลงก็ได้ไม่ลงเราก็ไปต่อ เราต้องออกเดินทางนะ จริงๆก็อยากได้นะไอ้บ้านนี้ได้กับทัน ทันห้าเหรอ ทันห้า อืม จริงเราก็ตกลงได้เฉยแล้วก็ เราก็ต้องไปหมู่บ้านอื่นบ้างการไปหมู่บ้านอื่นนี่เราต้อง ขึ้นที่สูงนะ ออกเดินทางก็จริงๆมันก็จะอยู่สามประเภทนะก็มีไฟต้นไม้แล้วก็น้ำแข็งน้ำแข็งไม่แรงน้ำแข็งนี่น่าจะเบาสุดแล้วก็มังกรไฟแล้วมังกรต้นไม้มังกรต้นไม้ตีเราสองตายนะ ถือว่าแรงอยู่พอสมควร แต่ฟักทองนี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้นะไว้สร้างโกเลมเพื่อเอาไปสู้กับมังกร ถ้ามังกรไม่ drop มันก็เลยไม่ค่อยน่าฆ่านะ มันควรจะ drop สักหน่อยนี่นะ ถ้ามันไม่ drop เราก็ ถ้าไม่ drop เราก็ไม่รู้จะฆ่าไปทำไมทำให้มัน ไม่เป็นไรไม่ drop มังกรก็ไม่หายาก เราต้องดูมังกรไปแล้วก็อ่ะมันดูมังกร แต่ว่ามันไม่เป็นมังกร มีคนมาก็เลย แต่โดน ขอโทษทุกคนแต่ว่าผมต้องทำจริง จะมีก็ ก็อยากจะเอาอ้าว มีรถไหม เอาจริงๆนะ แต่ผมสับสนว่าอะไรอยู่ข้างหน้า มันคือ บ้านเหรอ โบราณสถาน มันคือสิ่งปลูกสร้าง ของอะไรกันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนแรกจะผิดหวังนิดนึงนะ ตอนนี้ไม่ผิดหวังแล้ว เดี๋ยวปักไปให้นิดนึง อุ้ย จริงๆไม่เคยเห็นจริงๆอันนี้คือแบบ ว้าว มันมีอันนี้แล้วใช่ไหม อุ้ยได้ยาด้วย โอเคอันนี้น่าจะเป็นบ้านพ่อมด อันนี้ก็น่าจะเป็นยา ที่ต้องเฟี้ยงใส่แน่เลย ระหว่างเฟี้ยงใส่ คนปกติที่เป็นซอมบี้ ราคาโคตรถูก คือเราช่วยมันมา โอ้ เนื้อเราต้องการเนื้อใช่ไหม งั้นเราก็ต้องเอายาปลาใส่นี่ใช่ไหม อ๋อก็คือ มาข้าจะช่วยเจ้าออกมาเอง โอเค อันนี้เจ้าก็เป็นอิสระ ถึงข้าอยากจะเอาเนื้อมาแลกกับเอมเมอรัลด์แล้ว อืมเนื้อสิบ มันขัดใจขัดใจ แล้วเจอกันนะ ขึ้นได้ปะ จะสร้าง ขึ้นมา โอ้ เหมือนเจ้าจะโดน กักขังสินะ โอ้ย ถือว่าแปลกใหม่สำหรับผมมากเลยนะ เคยเจอแต่ในคลิปแบบ YouTube อะไรแบบนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ว่าจริงบ้านนี่มันจับชาวบ้านมาขัง นี่เราตอกกันบ้านค่ะอันนี้นะ ผ่านนะ ผมไม่อยากขุดลงไปใต้ดินด้วยครับหนึ่งเลยคือขุดลงไปตลอดเลย ไม่คิดว่าถ้าจะลงไปใต้ดินขุดทางแล้วก็ โน ผมก็ตอบว่าโนเอ๊ะมันต้องเป็นหมู่บ้านแล้วนะฮะ จริงด้วยเฮ้ยเราเจอหมู่บ้าน หมู่บ้านที่สองเราต้องกดเราต้องกดท็อตนี่ละอะไรวะอะไรวะพอจ๋า พอดีแล้วไหมมันยังมีท็อตไหมจังวะ อุ้ย ทำอะไรเราเองอาจจะต้องประหยัดเรื่องการใช้ของนะ เพราะว่าเหมือนกันว่าชาวบ้านในหิมะต้องการไฟนะเพราะฉะนั้นเราต้อง ขอให้เยอะที่สุด แต่ถ้าเกิดเราตัดต้นไม้แล้วก็ เอาทางหินจากต้นไม้ก็ได้แต่นะ เราไม่คิดเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยจะเป็นคนดูกันให้นะไปนอนที่หมู่บ้านดีกว่า หมู่บ้าน ข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง เราไม่ได้เจอพวกมัน อะไรเลยนะเนี่ยเราเจอแต่มังกร ขอนอนด้วยสิ ไม่เรื่องเตียงเจ้ารอเราฮะ ข้ามีเตียงติดมา อุ้ยโทษโทษตีนี่เออ เราต้องจบอีพีนี้ ไว้สำหรับหมู่บ้านที่สองเจอกันในอีพีหน้า